สวัสดีครับทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยหมดทุกคน อภิมหาความยิ่งใหญ่ของเกษตรกรไทยทุกคนมื้อนี้ก็ขอพักเรื่องของ ทหารไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทย ที่ว่าร่วมแรงร่วมใจกันไปส่งทุกสิ่งทุกอย่างนะให้กับ พี่ๆทหารอยู่ที่บริเวณชายแดนทุกคนคลิปมื้อนี้ก็อาจจะเป็นอีกเต็มคลิปนึงที่บ่พิมพ์ว่านี่คือความยิ่งใหญ่และก็เป็นเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่คนไทยประเทศไทยทำได้นะทุกคนกับเกษตรกรไทยที่เขาทำอะไรก็แบบมันมันว้าวมัน Amazing สุดๆทุกคน ทุกคน เคยเห็นมาแล้วบ่ว่าการเอา อุปกรณ์ที่ว่าเป็นรถ จำนวน มหาศาล เข้าไปในทุ่งไร่ทุ่งนาพร้อมๆกันนะทุกคนซึ่งว่าป้าพิมพ์ก็อาจจะเป็นคนลาวที่บ่ค่อยได้เห็นคลิปแบบนี้นะทุกคนพอได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าคนไทยเขาทำอะไรก็จริงจังสุดๆนะแล้วก็ทำแบบเป็นอาชีพ ที่ว่าตอบแทนเป็นอย่างสูงนะทุกคนมาภาพต่อไปนี้คลิปต่อไปนี้ทุกคนอยากให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ตั้งใจเบิ่งไปกับบ่พิมพ์นะว่าเกษตรกรไทยเขาทำอะไรกันบ้างและก็เป็นหยังมันจึงว้าวจึง Amazing ว่าพิมพ์ว่าคลิปนี้อาจจะเป็นอีกเต็มคลิปหนึ่งที่ต่างประเทศเห็นก็ต้องโอ้ my god นะทุกคนไปไปเบิ่งคลิปกัน เปิดมาคลิปแรกทุกคนหลายคนก็คงจะรู้แล้วว่านี่คือ อะไร หรือว่าบางคนยังบ่ทันรู้นะ ซึ่งว่านี่คืองานอะไรนะ ของชาวไร่ชาวนานะทุกคนเข้าเอารถตีดิน ที่ว่าทำการเกษตรทำไร่ทำนาให้กับพี่น้องชาวไทย นะมารวมพลมารวมกันอยู่จุดจุดเดียวกันทุกคนเป็นรถที่ว่า <laughs> เยอะสุดๆนะทุกคนไล่ร้อยคันเลยแหละอ่านี่มีทั้งธงชาติไทย แล้วก็ธงสีเหลืองนี่เขาเรียกว่าธงอะไรทุกคนมีธงชาติไทยที่ว่าปักใส่กับด้าน ล่างของรถนะทุกคน นี่มัน Amazing มากทุกคนเพราะว่าการเอารถ ตีดินหลายๆคันมารวมกันแบบนี้ก็ น้อยนักน้อยหน้านะที่จะได้เห็น อ่าซึ่งว่า <laughs> เกษตรกรไทยก็ทำแล้วก็ทำแบบจริงๆจังๆนะทุกคนอ่านี่ก็เป็นไร่นาแบบขนาดมหึมาเลยแหละอ่ากว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มีจำนวนของรถตีดินไล่รุ่นนะทุกคน แล้วก็มีการตกแต่งที่ว่าแตกต่างกันพอรถตีดินของเมืองไทยก็เอาตรงๆนะทุกคนคือบ้านของพิมพ์ก็คือบ่บ่มีแหละรถแบบนี้นะทุกคน รถตีดินนี่เขาเอาไว้ใส่แบบ ทำให้ดินละเอียดใช่ไหมทุกคนตามความเข้าใจของหมอพิมพ์นะ นี่ทุกคน ทุกคันก็จะมีการแบบตกแต่งที่ว่าโคตรเท่โคตรสวยกันเลยนะทุกคน ใส่ล้อตะขาบวิ่ง อยู่บนโคลนบนน้ำกันแบบนี้เลยอืม บ่ฮู้ว่างานนี้เขาจัดกี่ กี่ครั้งทุกคนในในแต่ละปี หรือว่าเขากะอ่าทำเฉพาะช่วงทำนาบ่นะเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเมืองไทยเมืองลาวบ้านของพิมก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มทำไร่ทำนากันแล้ว เออแต่ว่า บ้านของพิมก็ยังใช้รถ รถไถเดินตามรุ่นเก่าอยู่นั้นทุกคนแบบเก่าแต่ว่าเมืองไทยเข้าไปไกลไล่ นะต่างประเทศเห็นฝรั่งเห็นก็โอ้ my god แน่นอนนะ เป็นรถที่ว่ามารวมกันอยู่ในจุดจุดเดียวกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน โอ้โหทุกคนเห็นบ่ภาพมุมสูง เยอะสุดๆทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่าการวิ่งออกไปจะเป็นแบบไหนนะทุกคนเขาจะวิ่งแบบ ทำเป็นแถวแบบ สวยงามกันเลยมีลายรูปแบบให้เบิ่งกันแหละมื้อนี้ นี่ การจอดการจอดการตีโค้งนี่ก็ คักหลายพี่น้องโคตรเท่ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นคลิปน้ำบ่อพิมพ์นะแล้วก็ข้อทักทายสบายดีพี่น้องชาวไทยหมดทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะก็แม่นพี่น้องที่ว่าทำการเกษตรนะทักทายบ่พิมพ์กันได้นี่ทุกคนการโซดีฟอยู่บนโคลนอยู่ในโคลนกลางทุ่งนากันเลยทุกคนโคตรเท่ทำได้หลายอย่างแห่งนะ รถตีดิน นี่บ่ฮู้ว่ารถตีดินกับรถเกี่ยวข้าวนี่มัน เข้าใส่คันเดียวกับทุกคนแล้วเปลี่ยนอุปกรณ์ออกใช่ไหม นี่เวลาวิ่งก็โคตรไวทุกคน ไวสุดๆนะ โอ้โหเมื่อกี้ก็มีการดีๆแบบ อ่าแข่งกันแล้วต่อมาก็แบบขับแข่งกัน นี่มาแล้วทุกคนเยอะสุดๆอยากให้คนได้เบิ่งไปดนๆนะทุกคนเพื่อว่าหลายคนยังบ่เคยเห็นพิมก็พยายามไปหาภาพหาคลิปมาให้เบิ่งหลายๆวันนี้เลยทุกคน สลับกันขึ้นมาอ่าขึ้นลงทางมุมต่ำมุมสูงมุมไกล นี่โอ้โหทุกคนเห็นบ่เขาทำเป็นแบบคล้ายๆกับรูปสามเจสามเหลี่ยมนะ ต่อแถวกันมาแบบนี้เลยแล้วก็มีธงชาติติดเพื่อจะให้ โลกได้รู้ว่านี่คือเกษตรกรไทยนะกับความยิ่งใหญ่ ความใหญ่โตมโหฬารกับการทำเกษตร เห็นบ่ อ่า อาจจะเป็นคล้ายๆกับงานรวมพลบ่ทุกคนใช่ไหมหรือว่างานมีตติ้ง รถตีดิน ของพี่น้องชาวไทยเกษตรกรไทยบ่ตามที่บ่พิมพ์รู้นะทุกคน เพราะว่าบางคนก็ ตั้งหน้าตั้งตาแบบมาเบิ่งแบบจริงๆจังๆเลยนะทุกคน เพราะว่าหลายคนก็คงจะสนใจใน รถหลายๆรุ่นอ่า บ่ฮู้ว่าเมืองไทยเขาใช้รถอันนี้นี่ไปรับจ้างไหมทุกคนแบบไปรับจ้างให้กับประชาชนที่ว่าเขาทำไร่ทำนา อ่า โอ้โหแบบ คงจะมีทุกคนเลยนะตามที่เราเห็นเบิ่งเพราะว่าเขาเอามาโซ่กันนี่เยอะมากๆทุกคน นี่เดียนแถวกันแบบสวยงามเลยระยะห่างทุกอย่างก็มีการเว้นวรรคระยะห่างแบบ เท่าๆกันเลยนะทุกคน นี่คือ Amazing อีกตึมอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะ หรือว่าที่ต่างประเทศเข้าใจกับ Amazing Thailand นี่ทุกคน โอ้เบิ่งไกลๆนะการโอ้เครื่องยนต์ทุกคน เครื่องยนต์โคตรใหญ่ อ๋อมันจะเหมือนกับแบบตีดินแล้วมันเรียบไปเลยนะคนมีมีอุปกรณ์แบบมัน อ่าเขาเรียกอะไรอะกวดไปพร้อมให้มันเรียบเนียน อ่าซ่องขันพร้อมกันแข่งกันแล้วทุกคน ที่ว่างานวันนี้คงจะมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะทุกคนมีการแข่งกันแด้แล้วก็คงจะมีแบบแข่งรถสวยงาม เท่ ความแรงความไว อ่า นี่แต่ละคันก็ถือว่า ตกแต่งแตกต่างกันนะทุกคนนะจะเป็นความชื่นชอบของอันเจ้าของบ่นี่ การเข้ามาจอดก็ โค้งมาแบบนี้เลยทุกคน เรียบร้อย <laughs> โคตรเท่นะ โอ้สุดเลยทุกคนเห็นบอกความเท่เวลามาจอดเรียงกันแบบนี้อ่า เอฟ ซี ท่านไหนหรือว่าพี่น้องคนไทยคนไหนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของคุณพิมพ์ตอนนี้ที่ว่าได้มี รถแบบนี้ไว้ครอบครองหรือว่าเป็นเจ้าของรถ อยู่ในรถที่ทุกคนได้เห็นนี่แหละคอมเมนต์ทักทายว่าพิมพ์กันได้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ป้าพิมพ์ไปเห็นแล้วก็สะดุดตาทุกคนอยากจะมาทำคลิปให้เบิ่งว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของเกษตรกรไทย นอกจากนั้นก็ยังมีหลายอย่างนะที่ไปเจอมาก็โอ้โห เขาทำเกษตรกรนี่บ่แม่นแบบทำเล่นๆอืม แต่ละคนก็แบบจริงจังสุดๆแล้วก็ การทำเกษตรกรของพี่น้องชาวไทยก็ถือว่าตอบแทนในอย่างสูงนี่ นอกจากนั้นทุกคนก็คือจะยังมีรถที่ว่าเอามาค้นนะค้นเอารถอ่าอะไรนะรถตีดินเมื่อกี้นี่แหละนี่ทุกคน รวยนะทุกคนว่าพิมพ์ว่ารวยเลยแหละ <laughs> เกษตรกรไทยมีทั้งรถค้นรถตีดินแบบนี้เลย เบิ่งภาพผมสูงทุกคน เวลาต่อแถวกันก็จะเป็นแบบนี้นะระยะห่างนี่สวยงามกันเลย สลับซี่กันไปมานี่ สวยมากทุกคน โอ้โหนี่แหละ ว่าพิมพ์ว่าอาจจะ ไปทำลายสถิติโลกได้เลยนะบ่ฮู้ว่าเกิดขึ้นใดบ่ทำได้บ่ทุกคนเกี่ยวกับ แบบเอารถตีดินหลายๆแบบนี้มารวมกันแล้ว ไปเสนอต่อ Guinness World Record นะเป็นการ ขึ้น Guinness Book หนึ่งเดียวในโลกที่ว่าทำได้แบบนี้ ก็มีว่าน่าจะได้นะเพราะว่ามันเรื่องการเกษตรก็ ทั่วโลกมันก็มีกันอยู่แล้ว แต่ว่าการที่จะเอารถ ตีดินหรือว่ารถการเกษตรมารวมกันแบบนี้แล้วสวยงามแบบนี้ทำกิจกรรมแบบนี้นะบ่พิมพ์ว่ามัน มันบ่ค่อยมีดอกอยู่ในโลกนี้นะอาจจะเป็นประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ว่าทำได้ กับพี่น้องชาวไทยเกษตรกรไทยนะทุกคนที่ว่าสร้างทุกอย่างให้เบิ่ง ให้ชาวโลกได้เบิ่งได้รับรู้ทุกคนเห็นบอกโอ้โหธงชาติไทยสะบัดกันเลย กับทุ่งไร่ทุ่งนาที่ว่าเย็นสบายสดชื่นนะทุกคน สวยมากทุกคนนี่ปิดท้ายด้วยขบวนรถ ตีดิน เคลื่อนย้ายออกไปพร้อมๆกันวันนี้ทุกคน อ๋อสวยมาก ธงนาสีทองซะด้วยทุกคน <gasps> เยอะมากทุกคนพุ่นสุดลูกหูลูกตาเลย อ่ะนี่ก็อาจจะเป็นคลิปตึมคลิปหนึ่งที่บ่พิมพ์ได้เห็นแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ คิดมาตลอดว่าการทำเกษตรกรหรือว่าเกษตรกรของพี่น้องชาวไทยคนไทยเขาทำแบบ ทุกอย่างมันแบบมโหฬารมหากาพย์โคตรยิ่งใหญ่สุดๆนะทุกคนก็ตามคลิปที่ทุกคนได้เห็นนี่แหละ อย่าลืมทุกคนผู้ใดมีคลิปนี้เด็ดๆหรือว่าอยากให้บ่พิมพ์ทำคลิปนี้ก็คอมเมนต์บ่พิมพ์กันได้แล้วก็ผู้ใดได้ไปเห็นหรือว่ามีรถแบบนี้ไว้ครอบครองก็คอมเมนต์บ่พิมพ์กันได้นะกับการทำเกษตรของพี่น้องชาวไทยทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้พอหอมปากหอมคอกันนะทุกคนขอบคุณหลายๆทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะเจอกันคลิปพรุ่งนี้ว่าบ่พิมพ์จะเอาหยังมา ให้รับชมก็สามารถกดติดตามได้นะทุกคนขอบคุณหลายๆโชคดีทุกคน